เคยสงสัยกันไหมว่า Google Maps Application ที่เราใช้บนมือถือกับตัว Google Maps Platform ที่เป็นเครื่องมือสำหรับธุรกิจในการสร้างระบบหลังบ้านมันต่างกันยังไง พูดง่ายๆก็คือเหมือนเป็นพี่น้องกันมาจากตระกูลเดียวกันนะคะ แต่ว่ามีบทบาทที่แตกต่างกันนั่นเอง มาเริ่มที่คนแรกเลยก็คือ Google Maps Application เนี่ยนะคะ เหมือนเป็นแอปพลิเคชันสำเร็จรูปนะคะ ที่พร้อมใช้งาน หน้าที่หลักนะคะ ก็คือใช้ในการนำทาง การหาเส้นทาง ดูสภาพจราจรแบบเรียลไทม์แล้วก็ยังช่วยค้นหาสถานที่ด้วยค่ะ ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆนะคะ ตัว Google Maps Application เนี่ยก็คือเหมือนกับรถยนต์สำเร็จรูปที่พร้อมใช้งาน เราสามารถขับจากจุด A ไปยังจุด B ได้ทันที ถ้าตัว Google Maps Application นะคะ คือรถยนต์สำเร็จรูป Google Maps Platform ก็คือชิ้นส่วนแล้วก็เครื่องยนต์ที่มาจากโรงงานนั่นเอง ที่นักพัฒนาเนี่ยสามารถนำไปสร้างเป็นรถยนต์เฉพาะแบบของตัวเองได้ และนี่คือบทบาทของตัว Google Maps Platform นั่นเองค่ะสำหรับ Google Maps Platform เนี่ยคือเครื่องมือ เอ พี ไอ หรือว่า Application Programming Interface ที่ทาง Google นะคะ ได้เตรียมไว้ให้กับนักพัฒนาสามารถเข้าถึงข้อมูลของแผนที่ได้ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงผลของแผนที่ การคำนวณเส้นทางแล้วก็เวลา การค้นหาสถานที่ หรือการตรวจสอบความถูกต้องของที่อยู่นั่นเองค่ะ โอเค เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ อย่างเช่นบริษัทโลจิสติกเองค่ะ เขาก็ไม่ได้ใช้แอปพลิเคชันในการนำทางรถขนส่งทีละคัน แต่เขาใช้ Route เอ พี ไอ ค่ะ ในการบริหารจัดการ การจัดตารางรถ แล้วก็เวลาสำหรับรถขนส่งทั้งหมดนะคะ เพื่อประหยัดเวลาแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ แอปพลิเคชันในการสั่งอาหารที่เรารู้จักกันอยู่ทั่วไป ได้ใช้ Map เอ พี ไอ นะคะ ในการที่จะให้ลูกค้าเนี่ยเห็นว่าไรเดอร์เนี่ยอยู่ตรงไหน และใช้ Places เอ พี ไอ นะคะ เพื่อให้ลูกค้าสามารถค้นหาสถานที่ แล้วก็ปักหมุดจุดรับส่งได้อย่างแม่นยำค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ Google Maps Application เนี่ยใช้สำหรับผู้ใช้งานทั่วไปอย่างเรานะคะ โดยที่แอปพลิเคชันเนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่พร้อมใช้งานสำเร็จรูป และให้บริการฟรีจาก Google นั่นเองค่ะ ส่วน Google Maps Platform นะคะ จะใช้สำหรับนักพัฒนาแล้วก็ธุรกิจที่ต้องการสร้างหรือว่าพัฒนาโซลูชันเฉพาะทางของตัวเองนะคะ การบริการเนี่ยจะเป็นบริการแบบ เอ พี ไอ Service คิดค่าใช้จ่ายตามการใช้งานจริงค่ะ หากธุรกิจของคุณเนี่ยพร้อมที่จะยกระดับการจัดการข้อมูลเชิงแผนที่ หรืออยากที่จะมีโซลูชันเฉพาะทาง พวกเรา Tangerine ในฐานะพาร์ทเนอร์อย่างเป็นทางการของ Google Maps Platform นะคะ พวกเราพร้อมที่จะให้คำปรึกษาและออกแบบโซลูชันที่เหมาะสมให้กับธุรกิจของคุณได้